ภูมิแพ้เริ่มเป็นได้ทุกช่วงอายุจริงหรือไม่ แล้วถ้าเริ่มเป็นตอนอายุ สี่สิบ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอันตรายหรือเปล่าค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าภูมิแพ้นั้นแท้จริงก็คือเรื่องราวของภูมิเพี้ยนนั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าการที่ตอนที่คุณเล็กๆ คุณไม่เคยเป็นอะไรเลย แล้วอยู่ๆคุณก็มาเป็นภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนที่ว่าเนี่ยในช่วงอายุ สี่สิบ คำถามคือเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นความเสื่อมของร่างกายอย่างหนึ่งนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ตอนเด็กๆค่ะ เป็นเรื่องของภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อากาศ เป็นหอบหืด หรือเป็นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ และพอหายไปช่วงวัยรุ่นค่ะ แต่พอคุณอายุมากขึ้นความเสื่อมร่างกายมาเยือน แน่นอนคุณก็เป็นอีกได้ คราวนี้ค่ะ ภูมิแพ้นะคะ มันไม่ได้จำกัดอายุค่ะ เกิดได้กับทั้งเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ หรือแม้แต่วัยชราก็เริ่มมีอาการได้ หากระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ ก็คือมีการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นไม่เหมาะสมนะคะ หรือว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาไปแปลความค่ะว่าสิ่งกระตุ้นเหล่านี้คือสิ่งแปลกปลอมกับร่างกาย คราวนี้ต้องยอมรับนะคะว่าการวินิจฉัยเรื่องของภาวะภูมิแพ้ในวัยที่อายุมากขึ้นอย่างอายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่วินิจฉัยยากหน่อยค่ะ และวัยนี้ค่ะก็จะเริ่มมีโรคเรื้อรังอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นต้องคอยหมั่นสังเกตอาการตนเองนะคะว่าผิดปกติหรือว่าเวลาที่เราสัมผัสรับประทานอะไรไปเนี่ยเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะได้ให้ข้อมูลกับแพทย์โดยละเอียด โดยทั่วไปค่ะคุณผู้ชม ภาวะภูมิแพ้ไม่ได้อันตรายถึงกับชีวิตนะคะ แต่อาจจะทำให้เกิดความรำคาญค่ะ อย่างเช่น คันหูคันตาเป็นผื่นเป็นผดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นถ้าเริ่มมีเรื่องของอาการที่ดูจะเป็นเหมือนภูมิแพ้แล้ว ไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาและประเมินกันดีกว่าค่ะ